โอ้สว่างมากเลยนะคะเนี่ย
FarisFun Channel
วันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรครับ
จะมาทดลองไฟฉายที่สว่างที่สุดในโลกกว่าพระอาทิตย์นะครับ
โอ้สว่างสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ อยากรู้จังเลยมันเป็นยังไง แกะกันเลยไหมครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น ไฟฉายที่สว่างที่สุดในโลกนะตอนขนาดนี้นะตอนนี้เลยนะครับไม่มีไฟฉายไหนที่จะสว่างกว่านี้อีกแล้วนะครับ เขาชื่อว่า Imalent นะครับรุ่น MS 18 MS 18นะครับ Tame the Sun นะพระอาทิตย์เลยเชื่อมไปเลยประมาณว่าพระอาทิตย์ยังอายเปิดออกมาก็จะเห็นตัวนี้ O-ring นะครับก็เป็นเหมือนกับยางนะครับหนังยางเพื่อสำหรับเปลี่ยนเป็น spare ของเขานะครับนะแล้วก็คู่มือนะครับคู่มือ ในส่วนของอะแดปเตอร์ก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้นะครับนะอะแดปเตอร์หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็พระเอกของเราตัวนี้นะครับก็คือ ไฟฉายนะครับตัวใหญ่มากเลยนะครับดูครับตัวใหญ่มากเลย ครับ นะมีพัดลมระบายอากาศด้วยนะครับมีพัดลมด้วยนะเนี่ยครับ ปึ๊บ แล้วก็เขาก็จะมีตัวนี้แถมมาให้นะครับก็คือ สายสะพายนี่มีสายสะพายให้ด้วยนะครับนะ ตัวที่ระดับต่ำสุดอยู่ที่700ลูเมนนะครับนะแล้วก็ ขึ้นเป็น 2,000 5,000 นะครับ 10,000 22,000 30,000 นะครับนะ 60,000 นะครับ นะแล้วก็ ไปที่แสนนะครับเป็นเทอร์โบนะเขาจะมีระดับของเขามี low medium middle low middle 1 middle 2 high 1 high 2 high 3แล้วก็เทอร์โบ1ชั่วโมง52นาทีนี่คือความสว่างต่ำที่สุดนะอยู่ได้ประมาณเขาเรียกว่าครึ่งวันนะครับครึ่งวันอิมนะ distance ก็คือระยะการส่องสว่างเนี่ยไปไกลถึง 1,350 เมตรก็ประมาณ1กิโล นะครับ1กิโลกว่าๆพอกด1ครั้งปั๊บ ก็จะขึ้นมาเป็นตัวหนังสือขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตัวอักษรขึ้นมาว่า ค่าตอนนี้700ลูเมนเห็นไหมครับ นะครับ กดอีกที เป็นการดับเป็นการปิดนะครับ เปิดใหม่700ลูเมนถ้ากดค้างไว้ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ 22,000 พัดลมเริ่มทำงานนะครับพัดลมเริ่มทำงานจะได้ยินเสียงตัวนี้จะมีลมออกนะครับนะลมดูดเข้าแล้วก็ลมเป่าออกนะครับเพื่อให้ ลดความร้อนนะระบายความร้อนให้กับตัวไฟฉายตัวนี้ ถ้าเปิดมันจะค้างอยู่ที่เดิมนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราอยากเปิดความสว่างสูงสุดเราก็กดที่นี่ครับ2 ครั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่คือ100,000 ลูเมนสว่างมากเลยไหมครับ นะ นะทีนี้เนี่ย100,000 ลูเมนถ้าเราเกิดแบบจะเปิดโหมดไฟกระพริบก็กด2 ครั้งมันจะขึ้นคำว่า STR นะตัวนี้คือไฟกระพริบ
ตอนนี้พ่อกับน้องฟาริสนะคะ จะทดสอบไฟฉายกันนะคะ
พ่อครับส่องไปบนนู้น
โอ้สว่างมากเลยนะคะเนี่ย
วันนี้น้องก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องฟ้านะคะ สวัสดีครับ
เย้หนุนหันไปดูสิ ใครมองอยู่ <laughs> ใครครับ
ไลออนกับไปอา
ไหนแม่ดูสิ ไหนอุ้มไหมแม่ดูสิ